ภาพนี้ชัดเลย น้องแอบิเกลสำเนาลูกแม่ชมถูกต้อง ขนาดท่าถ่ายรูปยังเหมือน เลือดแม่เข้มข้นไม่เสียชื่อทายาทซุปตาร์จริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวตัวตึงแห่งบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ที่นับวันก็ยิ่งดูจะฉายแววความเฟี้ยวตามรอยคุณแม่ชมพู่อารยามาแบบติดๆ โดยการันตีได้จากคอลเลกชันภาพถ่ายเซตใหม่ที่ถูกนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมของแม่ชม ซึ่งเผยให้เห็นลีลาการโพสต์ถ่ายรูปสไตล์ชิคเวอร์ตามมุมต่างๆของบ้านไม่ว่าจะเป็นขั้นบันได ราวบันได หรือแม้แต่ตอนยืนสวยๆอวดวิวเมืองใหญ่ริมกระจกเท่านั้นไม่พอค่ะ เพราะในส่วนของชุด costume ที่ใส่ ทั้งเดรสสีขาวแดงลายผลเชอรี่ กับหมวก bucket เข้ากันก็ยังเป๊ะปังเวอร์ชวนว้าวแบบสุดๆ เรียกได้ว่างานนี้น้องเกลสามารถ present ความน่ารักสดใสออกมาได้ถูกจริตจนบรรดาพี่ๆแฟนคลับ ต้องเข้ามากดไลค์ให้กับความน่ารักรัวๆกันเลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ